แซ <ena> ิมือสถิบเด้อซิมือสถิบกินข้าวกินข้าวพยังกุซายกินน้ำกันเลยเด้อ ฮัลโหลสบายดีสบายดีทุกคนสบายดีพี่น้องเบิร์ตสุขูสุคนเลยจ้ามณนิสลาสิภาพพี่น้องมาดีวิวงานดองอยู่บ้านน้องหลานแล้วพี่น้องกับเป็นบรรยากาศยามเช้าเลยพี่น้องตอนนี้กะมู่บ้านของเฮากะกำลังมาหนึ่งเขาเฮ็ดกินอยู่เฮื่อนดองนาองพี่น้องพากันมาหุงเขาหุงแกงพี่น้องในยามเสาวมาซอยกันนาะพี่น้องมาซอยเฮ็ดกินเฮ็ดยากนาะพี่น้องอันนี้ก็เป็นพิธีงานแต่งอยู่ที่ บ้านเจ้าบ่าหรือว่าเฮือนเจ้าบ่าเนาะพี่น้องนี่จะเป็นบรรยากาศยามเสาวเลยกําลังขว่หมูขัวยังแหลพี่น้องเนาะกาลังรังฟืนรังไฟกําลังเริ่มเฮ็ดกินเห็ดอยากเนาะพี่น้องยามสาวาจังซีกะอยู่บ้านเหากะสีมาซอยกันแบบนี้ละพี่น้องพี่น้องอ้าวอ่านหรือว่าญาติพี่น้องอยู่ละมู่บ้านคองเหาเนาะพี่น้องเพราะว่าในงานดองคองเหาเฮากะสิเซินญาติพี่น้องเ่ว่าจะเป็นบ้านไก่เฮือนเคียงหรือว่า หมูบ้านของเขาที่ว่ายูน้ากันธนาขากับสีไปบบกเข่าเล่าข่าให้เขาเนาะว่ามือน,นี่จะเป็นงานดองไอ้สังธนาไข่เข้ามัดซอยเบียกซอยงานพี่น้องเฮ็ดกินเฮ็ดยาคุงเขาคุงแก้งาอพี่น้องนี่ก็เป็นบรรยากาศรรย,ยาม้าพี่น้องแต่ว่าอันนี้ก็คนบลายปันได,ด้ด้ยพี่น้องเพราะว่าสว่งนี้กะเขายัางบัตรทันมาแต่ห้าหมักจองพี่น้องบางคนก็ห้าหมักจองบางคนกะ ไปหือให้หือว่วนเนาะเพราะว่ายามนี้กันฝนเริ่มสิตกเลยเด้พี่นอ้องอ่ามือน,นีฝนตกได้พี่น้องเนะาะฝนตกปากแค้งเลยพี่นอ้องวัอนี้ก็ได้ นี่กะบ้านเฮากะขาดบ่ไไรกะคือนี่แหละพี่น้องแต่ละคลิปตองได้เห็นตองได้มีเนาะพี่น้องยามที่น้องละมาเฮือนดองเทไรตองได้เห็นในการตามแป้งเนาะพี่น้องเพราะว่าตาแป้งนี่ข้าสีมมเฮ็ตข้าแปะนอนพี่น้องฮ็ตข้าแปะกินนะนะพี่น้องเพราะว่าบ้านเฮากับเป็นประเพณีเนาะพี่น้องบ่าวาจะเป็นในสถานการได้รือว่างงานเบียกได้ยังก็ต้องมีข่าแปะเนาะพี่น้องจะเป็นเฮือนดอกเฮือนดองงานดอกงานดีโบงานอียังโบงานเฮาอยู่บ้านเฮาต้องมีข่าแปะ เ๊ะนอพี่นอ้องเพราะว่าก็แป๊ะเป็นอาหารที่ว่าบ่ได้กินกับเขาแต่ว่าเป็นอาหารที่กินกินซื่อแบบว่าหายรองทองให้ยหิวเขาอย่างประมาณนี้อะไรพี่น้องแล้วก็มันต้องมีถูกงานนาะพี่น้องสําหรับข้าวแปะะนอะพี่น้องเนาะอันนี้ก็า่างเริ่มตำนานพี่นอ้องเพราะบรรยากาศยามเสาวในพี่น้องทุกคนก็สิีมาซอยกันเนาะพวกหยิงก็สซมา หนึ่งเขาอะไรกะมาตามแปลงเสร็จขอบเป๊ะนี่แหละพี่น้องอะไรกะาผัวผู้ชายกะขวบมูสั่งผิวนี่แหละพี่น้องเพราะมาหนีในงานดองมาหนีกะกินมูสองโตแล้วพี่น้องงานดองในกะช่วงนี้กะโอ้ยเนาะเจ้าสาวกะสชิมาแต่บ้านจัดสั่นพี่น้องไลยขนาดช่วงนี้พี่น้องบ้านเฮาเอาเมียแต่บ้านจัดสั่นนีก่าไลายล่แล้วพี่น้องเนาะเพราะว่าโอ้ยช่วงนี้นี่ไลยขนาดเลย นี่อันนี้จะเป็นบรรยากาศต,ตอนตัดตีนเออตัดซีนน้อพี่น้องว่าผิดตัดศอกตัดซีนเพระบบาะว่าเขาสีมาเฮ็ดแกงเฮ็ดย่าง,ไงไ่แหละพี่น้องมันนี้นนก็ซิมีอาเฮ็ดก้อยแะ้วก็มีต้ม,มน่อไม้สมเนาะแกงน่อไม้สมแล้วก็ซิมีข้าแป๊ะนี่แหละเออขาไไดใดก็คือข้าแป๊ะเนาะพี่น้องอันอื่นขาดใดแต่ว่าห้ามพลาดได้พี่น้องอันข้าแป๊ะนี่พออยู่บา้านเฮานี้ต้องเฮ็ดเนาะข้าแป๊ะก็คือเอาแปง้งเนาะเอาซีนหมูไปขัวขัวใส่ แป้งนัวใส่เกลือใส่ขน่น่อล้วก็อ่าใส่อย่างไรก็ใส่ใบขี้หูดใส่มะแขนแล้วก็ใส่อียังไงวะมีหลายหลายอย่างเขาใส่เนาะพี่น้องเลยมันจังหอมสีมันกระเซ็บอยู่ได้พี่น้องนี่อันนี้คือตอนเขาเห็ดนะนี่คือผู้สาวเพิ่นสิมาเห็ดขเขาแปะวัดซานขเขาแปะเลือดเด้อพี่น้องเอาแต่เอาอเอาลือดใส่ก้อนแล้วก็ใส่แนวปรุงสังหนาชื่อน้องเราแบามาบางนึงนี่แหละ เห็นหน้าตาแบบนี้ก็อุ้ยเสบขนาดได้พี่น้องมันเสบอยู่แบบว่าบ้านเ้ากินแบบนี้ก็เสบซ้ำบ้านเ้าใเนี่ยอะไรพี่น้องคันบ้านอื่นเข้าบ่กินเข้ากัวบว่าบวมักบวแเสบบวเป็นตะกินนะน่ะ แต่ว่าบ้านเฮ่านี่แบบเป็นนิยมสมสอบเดยพี่น้องเลยสำหรับขบแปะนี่แม่นขาดบได้เลยบ่ว่าจะเป็นงานยังเฮ่าก็ต้องมีเนาะพี่น้องงานทุกงานทุกเทศกาลนี่แหละมันต้องมีขบปอขบแปะแล้วพี่น้องขาดบได้นี่แหละพี่น้องเขาต้องมีแหละหมอใยๆอย่างซี่แหละวันนี้ก็มีทางขบแปะเลือดแล้วก็มีทางขบแปะสดขบแปะขาวนะพี่น้องเขาเฮ็ดขบแปะนี่ร้ายเตอบหปลายกลัวใน่ิดอนื่นๆพี่น้องเพราะว่า มันยังหลังจากเข้าสวยอยากชวยงานแล้วนะพี่น้องทุกคนที่มาในงานเมือนีเนาะเขาเขา้ากับสตักเข้าเปะกินเพราะว่าเข้าเปะนั้นต้องสุกก่อนแล้วกินอื่นๆได้พี่น้องพอเพราะว่าทุกคนที่มางานเมือวานนั้สนส่วนแรกเขาสิกินเข้าเปะก่อนเนาะบัดนั้นะจะกินข้าวน้าลังพี่น้องนี่มันก็นเริ่มสุกเริ่มยั้งเลยแหละประมาณนี้แหละพี่น้องหน้าตาก็สิเริ่มคุ้นๆมันสิเป็นแบบออียัง้งเนาะมันจะเป็นแบบอ โจกเนาะแบบโจกแบบโจขาเพ็ดอ่าเขาให้เด็กหน่อยกินนะลักษณะนี้เลยพี่น้องแต่ว่าอันนี้เป็นถ้าไส้มาพร้อเพื่อนมากับเพชรเนาะบาว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือผู้หน่อยก็กินเบอร์ท่าไพี่น้องเบามาก็ได้ใน,นก็สิมาเฮ็ดาอแปะขึ้นกันเขาเฮ็ดควแปะนี่ไล่หม้อเติบได้พี่น้องเนาะนี่กาลังคางหม้อคางหมอ้มออยู่พี่น้องทุกคนก็นมาซ้อยกันเนาะพี่น้องเนาะแต่ละคนนี้ ผู้ใดเห็ดอนใดเป็นก่าซอยกันอะไรพี่น้องเอ้เพรว่าจะเป็นการแพกเข่าแพกน้าเนาะเห็ดกินเห็ดอยากตามข่อข่าวแป๊ะเนื้อวะยังยังนี่แหละนี่จะเป็นแกงซีนมูใส่หน่อยสมด้วยพี่น้องหน่อยสมเผากะมันสีมีแบบดำๆในจักหน่อยนี่แหละเออเพราะว่ามันโดนเนาะตั้งแต่เฮงเลยประมาณแกงหน่อยสมนี่หมะนึ่งพี่น้องวันนั้นจะเห็ดก้อยน,น้าเนาะก้อยซีนมูแล้วกะ เพีทคอเป๊ะ hey นี่แหละพี่น้องขาดบอดายคือคอเป๊ะนี่แหละจ้าบ้านเห่าต้องมีเด้อพี่น้องคันบ่มีบ่ได้เนาะขาดบ่ได้ก็คือคอเป๊ะนี่แหละเนาะทุกงานเลยพี่น้องเอฟซีน่ะจะเคยเห็นเพราะว่าบางบางทีที่น้องหลามาเฮือนดองเทนาฮือนดองเฮือนดีเทนายก็บซิมีอ่าเมนูคอเป๊ะทุกงานเลยพี่น้องเพราะเป็นเมนูโปรดหรือว่าประเพณีเฮานี่แหละเออพี่น้องเว้ยมันเป็น อาหารลักวาสันซะอยู่บางซานไซเฮานี่เนะาะบ่วจะเป็นบ้านได้เข้ากระตองเห็ดเขาวเปะแล้วพี่น้องโดยเฉพาะแมนอยู่เมืองาซานไซเฮาเนาะพี่นอ้องยิมานซายเฮานี่ต้องมีทุกงานทุกเทศกาลบัวจะเป็นเฮื่อนยั้งกระตองมีเนาะพี่น้องบัวจะเป็นบ้านได้เข้าก็ต้องเฮ็ดเขาวเปะนี่เนาะ ว่าจะเป็นบ้านท่าหรือบ้านอื่นแต่ว่าเฮาอยู่เมืองซานไสนี่มันมีเบิร์ตน,นะพี่น้องเฮ็ดกระป๋อกระแปะนี่ตอนนี้ซิเฮ็ดก้อยมูด้อพี่น,ออน้องก้อยมูกระิไลๆเติมอะไรพี่นอ้องเพราะว่าคนมันลายเด้เดวเข้าซิม,มาแฮ่ผอกแฮ่ไผ่ยัางวันนี้เนาะแต่ว่าบรรยากาศวันนี้ก็บบได้เก็บอ่าบรรยากาศตอนแฮ่ไผ่พี่น,อรราาอน้องบ่เมนหยังนองลาเมื่ออาบน้ำพี่น,อรราาอน้อง เมื่ออาบน้ำก็เลยมาสาหน่อยนึ่งมาสันบอเมเนหน่อยหลยลยเติบเลยบาท่านตอนเขาแห่ไผพี่น้องมาท่านตอนเขากินเขาเด้อพี่น้องก็เลิอบอไดเก็บภาพตอนแฮ่โผล่แห่ไผ่มาหายเอฟซีบึงพี่น้องก็มาเก็บภาพตอน เฮ็ดกินเฮ็ดอยากหาเบิ้งมาบพี่น้องล้วการตอนรับประทานอาหารหรือว่ากินข่าอย่างประมาณนี้แหละเข้าแปะตุกชี้เข่าในกระแสบพือกันพี่น้องนี่กําลังเสิร์ฟอาหารขึ้นโต๊ะนะห้พายเจ้าบ่าวกินก่อนพี่น้องนี่ตอนนี้ก็คนที่มาซวยเบียเข้ามาหนีก็สียห้เข้ากินข่าวก้อนได้พี่น้องเพราวะห้าวซวยเบียกแต่เ้าประมาณตอนนี้ก็ประมาณอยู่เก่าโมงสิบโม่งนี่แหละแล้วก็ห้เข้ากินข่าวก้อนพี่น้องวัดนั้นจะเช้าก็มาแห่นำลังเนาะกินข้านำลังเนาะประมาณนี้แหละนี่ก็เป็น คนที่มาหรือว่าพี่น้องของพายเจ้าบบาเนะพี่น้องให้เข้าเจ้ากินข่าวกอนลองอุ่นข่าวอุ่นทองอะไรพี่น้องก็กินขาน่ากอนหลังจากนั้นจังเมียนผัะเขาผัานามละก็ ไปอนันต์แทงพักเขาให้ทางเจ้าสาวมาอีกนอ้อพี่น้องบ้านเฮาบ่ามีบัตรเสิร์ตออกด้วยพี่น้องสู่มือนีในงานดองทางใดก็บ่ค่อยมีบัตรสองบัตรเสิร์ตนอ,อพี่น้องมีแต่ว่าเอิญพี่เอิญน,น้องเอิญคนอยู่ในหมู่บ้านนี่มากินเขากินนา้ามาเป็นพิธีเป็นพยานให้ครูบาวสาวกับซ้ํานี้และพี่น้องที่จริงแล้วฮัน งานแต่ละงานรองหลากก็อยู่บ๊สุดได้พี่น้องหลังจากเขาแฮาไผ่มาแล้วหันบัตรตอนค่ำๆประมาณอยู่หกโมงเนาะเขา้งที่มีการปาดข้อไก่ได้พี่น้องแต่ว่าน้องหลาบ่าได้อยู่เนาะเพราะว่ามือนีกะเมาพี่น้องเอ่ยกินประมาณเบียร์ซองส้ำจกอะเรยสงไซเมาเดดแน่พี่น้องก็เลยมเลยมาก็เลยเมื่อนอนสับบอเห็นยังเลยนะอันอนี้จะเป็นเราให้ด้พี่น้องเราให้เราเราตะเนียนเราเออบอแม่นเราเ,ราเข่าด้วยอันนี้ได้ว่าแม่เราตะนียนเราตะนียนมันซิมิตอ่าเป็นแบบหนึ่งเนาะ นี่จะเป็นเหลาเขาเหลาที่ข้าวต้มแบบกับเขาแล้วก็ผสมกับขี้ห้ามประมาณนี้แหละพี่น้องเลาก็บอใจคือการจะข้าวต้มลักษณะใดเขาก็บ่หูเนาะบ่เ,เคยเห็นขาตอนข้าวต้มนะเห็นตอนข้ากินแล้วก็เห็นตอนขายัดใส่ไหนี่แหละ <laughs> นี่จะเป็นเหล่าไฮได้พี่น้องนี่เหล่าไฮปักญใใ่าเลยพี่น้องอุย้ยดูดเหล่าไฮนี่ให้หนึ่งนี่เมาเนาได้พี่น้องเอ้ยมเมามืดบ,บ้านมันสัตว์พอเราเหลาไฮมันแสบเขาว่าแต่วาน้องเรา,าได้ซิมเบิ้งดอกเนาะ อ่าโอเคกันเลยจ้ามาื่อน้องหลาก็ะเพ้าพี่น้องมาบึงหรือว่ามาเก็บบรรยากาศอยู่ที่ือนดองในยามสาวพี่น้องมาซอยเบียกซอยงาน,นที่ืันดองจ้าเมื่อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยนี่เป็นเหล่าไใหญ่โตขนาดเลยรายการสุดท้ายกระสิภาพพี่น้องมากินเขาบัดนนี้ แล้วอยากแล้วงานแล้วน้องลากระซิมากินเขากินเขาแล้วจังสิเมื่ออาบ์ตพี่น้องสุดท้ายบอทันตอนเขาแห่ไผมาสัพ่น้องบอเห็นยังเลยบัดมานี่ก็กินเบีย์ประมาณ2องสามจอกกรเมาเมื่อสามพี่น้องบอเห็นยังเลยจ้าพี่น้องอาร์มานี่ก็เคอจบคลิปซามนีเดอร์ไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าเลย ไปที่เข่ามารับชมคลิปน้องหล่าวันนี้กับฝากเป็นกำลังใจให้น้องหล่าคือเก่าเด้อใส่กดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้หน่อยเด้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ถ้าเพื่อพบพลาดคลิปะต่อไปคานองหล่านะจ๊ะวันนี้เขาเตาซัมนีค่ะสวัสดีสบายดีจ้าทุกคนเดี๋ยวไว้พบกันม่ในคลิปหน้าเลยอย่าลืมไปเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะบ๊ายบายค่ะ